It is the red liquid that is pumped around our body by the heart. เออเดี๋ยวพี่แปลให้ไม่ต้องกังวล สำหรับคนที่แบบว่าภาษาอังกฤษมาแล้วหนูทำไม่ได้ เดี๋ยวพี่แปลให้นะคะ แต่ใครฟังภาษาอังกฤษออกก็ดีไปเลยนะคะ มันคืออะไรนะคะ It is the red liquid that is pumped around our body by the heart. It carries oxygen, food and water to all parts of our body. ก็คือมันเป็นของเหลวสีแดงที่ถูกสูบฉีดจากหัวใจ แล้วก็มันจะขนส่งออกซิเจน แล้วก็อาหารน้ำไปในส่วนต่างๆของร่างกาย เออ มันคืออะไร มันคืออะไรนะคะ มันคืออะไรอ่ะใน Facebook ตอบมาแล้วนะ น้องซานต้าตอบมาแล้วนะ เดี๋ยวยังไม่เฉลยนะคะ เออ เอาขึ้นต้นด้วยตัว B นะคะ ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้ยิ่งดี แต่ภาษาไทยก็ได้นะคะอ่าฟังใหม่อีกรอบนึงนะ มา It is the red liquid that is pumped around our body by the heart. It carries oxygen, food, and water to all parts of our body. เออ นะคะ มันคืออะไร มันคือของเหลวสีแดงที่ถูกปั๊ม หรือก็คือถูกสูบฉีดออกจากหัวใจ และมันเนี่ยก็มีอาหาร มีน้ำ แล้วมันก็จะขนส่งออกซิเจนเนี่ยไปทั่วส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะอ่าอะไรน้องซานต้าตอบมาแล้ว น้องตะวันตอบมาแล้วใน Facebook ต้องช่วยกันเลย เรามีน้อยนะคะ ใน TikTok บอกโอ้โหแบบทุกอย่างคือแบบรวดเร็วมากใน TikTok นะคะ น้องแพรบอกว่าเลือด น้องดากอนบอกเลือดนะคะ น้องอะไร อะไรวะเหรอ ชื่ออะไรวะ อะไรวะยี่สิบตอบ blood แล้วทั้งบีมตอบ blood ไอ้น้องบีมบอกว่าจะไปทำการบ้านไง น้องอิมบอก blood น้องปุกกี้บอก blood น้องฝนบอกบอก blood ไหน คนใหม่ตอบมาให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ยังไม่เฉลย คนที่เข้ามาใหม่ตอบมาด้วยกันเร็ว เพราะว่าอยากให้คนใหม่ๆตอบมาด้วยนะคะ เด็กเก่าๆที่ตอบมาอยู่แล้วนะคะ ดีมากเลยนะคะ พี่คะ overdose ยาพาราไป สิบสาม เม็ดปล่อยไว้นานจะเป็นยังไงหูสิบสาม เม็ดทีเดียวเหรอ ในครั้งเดียวเหรอคะ สิบสาม เม็ดในครั้งเดียวไม่ดีนะคะ หนูต้องไปหาหมอแล้วนะลูกล้างท้องหรืออะไรก็ว่าว่ากันนะคะ overdose ยาพาราไม่ดีนะคะ ยาพารานี่เป็นพิษต่อตับนะคะอ่าไม่ดีนะคะลองไปไปหาหมอนะคะไปหาหมอดู พี่ว่าไม่ไม่น่าจะโอเคนะ โอเคมาอ่าถูกต้องหลายๆคนก็ตอบว่า blood หรือว่าเลือดใช่ไหมเออทำไมแบบว่าเก่งกันจังเลยเนี่ย เก่งกันจังเลยเนี่ย เออ blood นะคะ B L O O D ถูกต้องค่ะ เลือดนั่นเอง อันนี้คือง่ายๆนะ ข้อแรกไม่มีอะไรเยอะ ข้อแรกไม่มีอะไรเยอะ หลายๆคนบอกง่ายอะง่าย เออ ข้อแรกอยู่ เดี๋ยวดูซิว่าต่อต่อไปจะได้ไหม เพราะว่าจริงๆอะมันก็ต้องเริ่มจาก simple นะคะ เออ มันก็ต้องเริ่มจาก simple ทีเดียวเลยค่ะ